วันนี้ลุงก็ไปไล่ซื้อของดีๆ ของอร่อย กินแล้วต้องเฮงๆรวยๆ ร้านเนี่ยใครไปเยาวราชก็จะรู้ว่าเขาขายปลาโอฮื้อหรือปลากระบอกได้อย่างดี เนื้อแจ๋วเลยนะ
มีอำนาจด้วยมีเงินทองด้วยไม่หมดไม่สิ้นเลย ความหมายชามนี้ดีมาก
ทั้งเป็ดทั้งไก่อร่อยจริงๆครับ ทั้งอร่อยทั้งเป็นมงคล เอาละวันนี้ก็วันตรุษจีนนะลุงก็จะพามาดูการไหว้เจ้า ซึ่งเป็นสไตล์ของลุงอ่ะทั้งอร่อยทั้งเป็นมงคลแต่ก่อนอื่นนะช่วงเช้าๆเนี่ยลุงก็จะขอดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งเพื่อให้เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และช่วงนี้นะเนสกาแฟ Blend and Brew เนี่ยเขาก็ออกคอลเลคชันพิเศษนะ มาต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเสริมความเป็นมงคลซึ่งก็ออกมา 4 รสชาติครับ อันนี้ก็เป็น Rich Aroma แล้วก็นี่ก็คือ Espresso Roast แล้วอันนี้ก็คือน้ำตาลหวานน้อย อันนี้คือไม่มีน้ำตาลทรายเลยนะฮะ แพ็คหนึ่งนะฮะ มีอยู่ 27 ซองครับ กินได้เลย 27 วันเดือนหนึ่ง ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ ซื้อครบ 219 บาท รสชาติใดก็ได้รับแก้วมงคลลายสัตว์มงคลได้เลย แต่ละแก้วเนี่ยนะ ก็มีลายต่างกันไป ส่วนนี้เลยครับร่ำรวยครับ ซึ่งบอกแล้วว่าช่วงเนี้ย ลุงมีอะไรที่คิดว่าเป็นสิริมงคล ลุงเอามาไว้ใกล้ตัวหมดเลย แล้วถ้าคุณอยากจะลองเอามาใกล้ตัวเพื่อเป็นสิริมงคลก็มาสะสมกันครับ วันนี้ลุงก็มากินนี่เลยฮะรส Rich Aroma เข้มข้นหอมอร่อยครับนี่ครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ที่ซองเนี่ยนะเขาก็มีคำอวยพรให้นะ วันนี้ลุงได้อะไร ลาภหลั่งไหลไม่ขาดสาย โอ้ดีเลยนะ ส่วนแก้วยังไง อ๋อโชคลาภมันเป็นการเปิดวันที่ดีจริงๆนะฮะ แล้วมันก็มีความหอมและเป็นมงคลอีกด้วยครับ โอเค ตอนนี้เราก็จัดของเตรียมไหว้ตรุษจีนกันมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ลุงก็ไปไล่ซื้อของดีๆ ของอร่อย กินแล้วต้องเฮงๆรวยๆ โชคดีมีมงคลนะ ซื้อมาแต่ละที่เนี่ยอร่อยอร่อยทั้งนั้น อ่ะนี่ของครบแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้กัน ตอนนี้เราไหว้กันเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาชิมนะเพราะว่าเวลาลุงไหว้ทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีของอร่อยอย่างชามแรกเลยดีครับเจ้าเด็ดเลยนะอันเนี้ยลูกชิ้นปลาเจ๊เฮียงลูกชิ้นมันจะนุ่มหอมลุงก็เอามาไหว้นะทุกคนในบ้านชอบกันมากลูกชิ้นปลาเจ๊เฮียงครับอย่างลูกชิ้นเนี่ยความหมายมันก็มีนะเขาเรียกคืออีทังตัวจีกินแล้วมันจะทำให้หาเงินได้ร่ำรวยมีเงินมีทองเข้ามากิจการรุ่งเรืองสวยสาหร่ายก็ความหมายเดียวกันคือกินแล้วก็ร่ำรวยมันก็ดันไปตรงกับไอ้ถ้วยนี้ไงที่ความหมายของเขาคือคำว่าร่ำรวยเลย อันนี้ก็เป็นหน่อไม้จีนนะซึ่งบอกเลยว่าหน่อไม้เนี่ยปกติลุงต้มเองนะแล้วจะต้องเอามาตุ๋นเป็นอาทิตย์อะถ้าลุงใช้กรรมวิธีของลุงนะเผื่อว่าวันไหนจะบอกเคล็ดลับในการต้มไม้จีนหน่อไม้จีนนี่ภาษาจีนเขาว่าอะไรนะ
เหม่งซุ่ง
เหม่งซุ่ง
เหม่งซุ่งเวลาไปปลูกตรงไหนมันก็จะก้าวหน้าเจริญงอกงามเป็นนอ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 เยอะแยะหมายถึงก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
อย่างว่านะหน่อไม้ที่ไปอยู่ตรงไหนมันก็เจริญงอกงามก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเลยฮะจานต่อไปนี่ก็เป็นโอฮือหรือปลากระบอกของเมืองจีนซึ่งอันเนี้ยความหมายของมันนะครับก็คือ กินแล้วทำให้สุขภาพแข็งแรงซึ่งมันก็ตรงกับความหมายที่ครับแข็งแรงนะแล้วปลาเนี่ยบอกเลยว่าลุงตั้งใจไปซื้อที่เยาวราชร้านเนี่ยใครไปเยาวราชก็จะรู้ว่าเขาขายปลาโอฮือหรือปลากระบอกได้อย่างดี นี่เลยครับร้านนี้ครับ ลุงก็จะมาซื้อปลาโอฮือนึ่งเสร็จแล้วสวยๆเลย เนื้อแจ๋วเลยนะวิธีกินโอฮือนะอยากจะบอกสักนิดหนึ่งบางคนไม่เข้าใจเขากินกันแบบเย็นๆนะไม่ได้กินร้อนๆ ปลาเนี่ยมันจะมีความเหนียว คนเฒ่าคนแก่หรือคนจีนชอบกินเพราะว่าก้างมันจะไม่มีจำไว้นะฮะ ทานเย็นออกจากตู้เย็นเอามาทานเลยไม่ใช่เอาไปนึ่งร้อนอีกทีนะครับ และตอนนี้นะเจ้าเนสกาแฟ Blend and Brew Collection พิเศษ ตรุษจีนเนี่ยมันมีเจ๋งอย่างคือเล่น AR ได้โดยแค่เราโหลดแอปตัวนี้ฮะแอป Recall นี่ตัวนี้เลยนะฮะ เขาบอกว่าให้ส่องกับแก้วหรือส่องกับซองกาแฟก็ได้เดี๋ยวลุงจะส่องให้ดู ตอนนี้ลองดูลุงก็มาลอง แก้วของโชคลาภนะฮะ AR ออกมาสวยงามนะฮะนี่ครับ ขึ้นลายนี้ออกมาเลยโชคลาภจริงๆครับ เห็นไหม เจ๋งครับเจ๋ง คือส่องได้ทั้งที่แก้วแล้วก็ส่องได้ทั้งที่ซองเนสกาแฟ Blend and Brew ครับ เป็นไงครับ สุดยอดไหมนี่ฮะ ชอบอ่ะ ลุงชอบเลยนะอ่ะแล้วนี้เรามากินชามต่อไป ภาษาไทยเรียกต้มจับไฉ่หรือต้มชุงไฉ่หรือภาษาจีนนะ ทีเด็ดของลุงอะไรรู้ไหมเต้าหู้ เต้าหู้เนี่ยคือเป็นเต้าหู้วรจักร มันจะนุ่มมันจะเนียน หากินยากครับเต้าหู้แบบนี้ อันนี้ต้องโทรสั่งด้วยนะ เต้าหู้วรจักรเก่าแก่มากครับ ความหมายเนี่ยดีๆนะเขาว่าไงนะ
เต้าหู้ไปแล้ว อ่อยจ้อกลัวมีอำนาจ
มันก็ตรงกันนี่แหละ มีอำนาจ
มีอำนาจแล้วก็ไหว้กับไชเท้าไชเท้าก็หมายถึงว่าเงินก้อนโตโตมีอำนาจด้วยมีเงินทองด้วยไม่หมดไม่สิ้นเลยความหมายชามนี้ดีมาก
อร่อยด้วย มาดูถาดนี้กันครับ อันนี้ก็คือพวกเป็ดไก่หมูเนี่ย เป็ดเนี่ยนะความหมายเขาคือ สามัคคีกัน แล้วส่วนไก่นี่ยังไง ตื่นเช้าขยันขันแข็งนะฮะส่วนหมูนี่นะฮะเป็นอยู่สบายกินกินนอนนอนอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้น3อย่างเนี่ยมันมีความหมาย แต่เจ๋งอีกอย่างอะไรรู้ไหมนี่ลุงต้องไปเลือกซื้อนะฮะ ที่ตลาดสวนหลวงครับ ซึ่งเป็นร้านอร่อยมาก ลุงชอบ ร้านเนี่ยทั้งเป็ดทั้งไก่อร่อยจริงๆครับ มาดูที่ของหวานโอนีแปะกล้วยความหมาย
เอานี้แปะกล้วยหมายถึงโชคลาภ
อันนี้ก็เป็นขนมเข่งซึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าตรุษจีนเนี่ยขนมเข่งความหมายของเขาก็คือ
คนจีนก็เรียกเหนียนเก่าหมายถึงว่าเงินทองเยอะแยะ
เว้นลุงต้องกินเยอะๆเลยจะได้เงินทองเยอะแยะครับ อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วซาลาเปาเนี่ยนะทุกเทศกาลของคนจีนเนี่ยส่วนมากจะต้องมีขาดไม่ได้แล้วลุงจะใช้สองไส้คือไส้หวานกับไส้เค็มแล้วเวลาเราจะเรียง เราต้องเรียงของคาวไว้ข้างล่างก่อนคือหมูสับไส้เผือกนี่จะเรียงข้างบน ความหมายเขาคือกินแล้วเฟื่องฟูครับซาลาเปา โอเคนี่เสร็จแล้วตอนนี้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวลุงจะขอตัวไปกินนะปีนี้ก็มีสิ่งพิเศษขึ้นมาอย่างก็คือมีเนสกาแฟ Blend and Brew ซึ่งพอกินแล้วเนี่ยมันจะหอมกลมกล่อมแล้วก็มีความเป็นมงคลกับตัวเองงั้นเดี๋ยวลุงขอตัวไปกินกันครับ